ป่ายังอยู่ คนยังมีวิถีดั้งเดิม ที่อุ้ยคำก็คือเจ้าของที่พื้นเนี้ยครับ ก็คือเป็นอุ้ยของผมเนาะพี่เนาะกับพื้นเมืองตรงเนี้ยครับ ที่ท่านได้กล่าวไว้ก็คำว่าชนบทนี่แบบผมนี่รักมากเลยนะพี่
ทำไมคุณสามารถสร้างบ้านไว้บนน้ำตกได้
อ๋อ เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะพี่เอาตรงๆ
อุ้ยคำโฮมสเตย์
มีโอกาสมาเชียงดาวก็เลยได้มาที่นี่ก็ไม่มีรถมานะครับ แล้วก็ไปหารถเก่าๆสักคันหนึ่งชุบชีวิตมันขึ้นมาไม่รู้ว่ามันจะมาถึงหรือเปล่าก็พยายามมาให้ได้นะครับ สุดท้ายก็
ถ้าอู้ถึงแม่ซ้ายก็บ่มีใครรู้จักเอ้ค่ะ ที่เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ ลูกค้าที่มาแอ่วจะชมหรือว่าจะบอกเป็นเสียงเดียวกันก็คือ ที่เนี่ยมันจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะ สื่อหรือแบบโซเชียลหรือ ยังบ่ได้เข้ามาถึงเตื้อเพราะว่าที่นี่มันเงียบแล้วบ่มีใครรู้จักอะค่ะ มีโฮมสเตย์เกิดขึ้นชาวบ้านก้อยๆมีอาชีพขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ผมได้รับการติดต่อจากน้องคนหนึ่งเชิญผมมาที่นี่ ที่มีความต้องการอยากพัฒนาชุมชน สร้างคุณภาพชีวิตของชาวบ้านที่นี่ให้ดีขึ้น ที่อยากนำเสนอเรื่องราววิถีชีวิตของคนกับป่า ที่อยู่อาศัยอย่างพึ่งพากัน
ในอดีตทำมาหยัง ปัจจุบันก็ทำแบบเดิม การเงินก็แบบเดิม การกินการอยู่ก็แบบเดิม ซึ่งเรามองว่าถ้าอย่างไอ้ชุนนี่เข้ามาอ่ะแล้วก็มีการโปรโมท มีทีวีหรืออะไรอย่างเข้ามาอ่ะอาจจะทำให้คนเราเนี่ย มีอาชีพ มีรายได้ แล้วก็ตามมาด้วยลูกหลานอาจจะปิ๊กมาอยู่บ้านอ่ะเหมือนน้องเขาที่ปิ๊กมาอยู่บ้านอ่ะ
คือผมโตที่นี่ใหญ่ที่นี่แบบนี้พี่ก็คือผมจะรักป่าที่นี่มากหวงแหนป่าที่นี่มากแบบนี้พี่ก็คือต้นไม้พวกเนี้ยผมก็เห็นมันแบบ โตมาแบบพร้อมอายุของผมเลยใช่ไหมพี่ก็คือจากต้นเล็กๆจนแบบผมจบมหาลัยมันก็โตมาพร้อมกับผมเลย ผมก็เกิดการรักของมันแบบนี้พี่รักรักรักมากๆนะครับเวลาเราทำสเตย์เราก็ขายแบบ ขายกลิ่นไอธรรมชาติขายวิถีชีวิตเนาะพี่เนาะก็คือ คนกับป่าเนี่ยเราสามารถอยู่ร่วมกันได้แบบนี้คือป่ายังอยู่ คนยังมีวิถีดั้งเดิม ที่อุ้ยคำเจ้าของที่พื้นเนี้ยที่ท่านได้กล่าวไว้ก็
ทำไมคุณสามารถสร้างบ้านไว้บนน้ำตกได้
อ๋อ เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อยมากนะพี่เอาตรงๆอุ้ยคำนะพี่อาศัยอยู่ตรงเนี้ยบนน้ำตกตรงเนี้ยมาอาศัยมาแบบ8-90 ปีแล้วพี่ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าเลยพี่แล้วก็ที่ผืนเนี้ยเนาะพี่ก็เป็นที่ที่สืบทอดมาแบบรุ่นต่อรุ่นแบบไอ้ที่ผืนเนี้ยก็คือเราเป็นที่ที่เราทำสวนชาทำเมี่ยงมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยแล้วพี่ก็คือเราไม่ได้ลุกป่านะ เราไม่ได้ทำลายป่านะแบบนี้มี เอกสารสิทธิ์อยู่แล้วแบบนี้ครับก็คือเป็นสคเนาะพี่ก็คือสิทธิครอบครองตั้งแต่โบราณแล้วนะแบบนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนเนาะพี่เนาะการทำชาการทำเมี่ยงแบบนี้มันรายได้มันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบพออยู่พอกินสำหรับยุคปัจจุบันแล้วเนาะพี่เนาะ
ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าทำไมถึงสร้างบ้านบนน้ำตกได้แต่มาก็เกิดมาก็อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่ ใช่ครับพี่ก็คือผมเกิดมาผมก็อยู่บนน้ำตกแล้วใช่ไหม
จุดเริ่มต้นในการทำโฮมสเตย์คืออะไรอะครับ
ก็คือเกิดที่นี่โตที่นี่แล้วก็หลังจากโตที่นี่แล้วก็คือไปเรียนมหาลัยเนาะพี่เนาะก็พอไปเรียนมหาลัยกลับมาแล้วนะครับชีวิตจากบ้านก็ยังเหมือนเดิมอยู่เนาะพี่เนาะก็คือยังมีรายได้ที่ยังแบบเพียงพอแบบเนี้ยพี่ยังต้องเก็บชาเก็บเมี่ยงขายแบบเนี้ยพี่ก็คือมันยังมาเกิดรายได้ที่แบบมันพอเลี้ยงชีวิตได้หรือว่าส่งเสียลูกเรียนได้แบบเนี้ยเนาะครับก็เลยคิดว่าพอเราเปิดโฮมสเตย์จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามามันก็จะมีการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้านะครับพืชผลทางการเกษตรแบบนี้ครับพี่
อือหือ อืม อืม
บ้านพักอาศัยนะครับอยากให้ทุกท่านนะมาสัมผัสวิถีชีวิตของผมนะเนาะพี่เนาะมาจิบชาร้อนๆแบบนี้พี่ครับมาสัมผัสวิถีชีวิตของคนป่าเนาะของคนชนบทอยากให้คนในเมืองเนี่ยมาสัมผัสวิถีชีวิตมาสัมผัสป่าไม้มาสัมผัสอากาศแบบนี้พี่ก็คือผมคิดว่าถ้าทุกคนมาแล้วอ่ะจะประทับใจมากๆพี่
อืม อ่า มันก็แต่พูดไปใครจะเชื่อว่าแบบอันเนี้ย จะสงกรานต์แล้วอีกไม่กี่วันเนี่ยเรายังนั่งผิงไฟกันอยู่เลย
ครับ ใช่อ๋อ <laughs> เป็นคำถามที่ผมเจอบ่อย